ครับ เอาวันนี้เราก็ว่ากันเต็มแม็กซ์เลยนะในเรื่องของมาตรการต่างๆเหล่านี้ แล้วก็อยากจะให้อาจารย์อารักษ์แนะนำหน่อยเถอะว่าถ้าชุดความคิดอะไรใหม่ๆที่ที่มันจะเป็นมรรคเป็นผลมากกว่าที่คลอดออกมาจากมติครม.เมื่อวานนี้ไม่มีบ้างเหรอ
นี่เนี่ยเดี๋ยวผมถามอาจารย์อารักษ์อาจารย์อาจารย์อารักษ์คิดว่ามันถึงเวลาที่ควรจะแตะเรื่องภาษีอย่าง
ครับ อ่าฮะ
แตะต้องแตะ
เออ
แตะใช่ไหม
ครับ
ครับ
เออ
คือเอาง่ายๆนะอาจารย์ที่เขาขยับเวลาไปถึงมิถุนาไอมีนานี่มันก็ต้องออนไลน์เท่านั้นนะอันนี้ขีดเส้นใต้นะ
ต้อง ใช่ใช่ใช่กำลังจะกำลังจะแถมเมื่อกี้ว่าเฮ้ยคุณเป็นอะไรทำไมคุณจะต้องทำอะไรกับออนไลน์คุณเป็นโรคอะไรของคุณเออ
ขีดเส้นใต้นะ เออเออเออ
<laughs>
เป็น onlineism เหรอเวลาทำอะไรก็ต้องออนไลน์ต้องดิจิตอลต้องมีบัตรต้องลงทะเบียนต้องนู่นต้องนี่คุณเป็นอะไรคุณเนี่ยประเทศไทยถ้ามันไม่มีไอ้นี่ทำงานไม่ได้ใช่ไหมเออผ่อนผันไม่ได้ใช่ไหม
เออ เออ กลัว ไม่มันกลัวโอเปอเรเตอร์จะเจ๊งเหรอกลัวโอเปอเรเตอร์จะเจ๊งเหรอ
ครับ ผมก็ไม่เข้าใจครับว่าเขาคิดอะไรว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้นะครับคืออย่างเรื่องของภาษีเนี่ยนะครับผมผมเองก็เคยก็เคยคุยผ่านรายการว่าเฮ้ยผมไม่ได้ขอให้ลดภาษีก็ได้
เออ เออ ครับ อืม
ผมขอให้ หักหน้าที่จ่ายน้อยลงได้ไหม
เออ
เออ
นะครับหมายความว่าแต่ละเดือนเนี่ยเคยหักเต็มที่เลย
ครับ เออจากสามเปอร์เซ็นต์เหลือหนึ่งเออ
อ่ะอย่างเงี้ยครับหักมันให้ให้น้อยลงสักครึ่งหนึ่งอ่ะคนละครึ่ง
ครับ
เขาเขาลด
พี่สุรชัยบอก
เออคนละ
จาน
ครับ
ครึ่ง
จานเขาลดเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องเป็นเอ่อ
เป็นออนไลน์
เอ่อเป็นออนไลน์
ออนไลน์
ต้องเป็นออนไลน์
เท่านั้น
เนี่ยครับก็คือให้
<laughs> เอ้ย
withholding tax e
ครับ
เออ
withholding tax
ไอ้ครับไอ้หักหน้าที่จ่ายผมหมายถึงหักหน้าที่จ่ายเงินเดือนของของเอกชน
ครับ
อ๋อ
ทั่วไปของของพวกเราอ่าพวกพวกทำงานพวกอะไรเงี้ยนะครับมันโดนเต็มที่นะพวกพวกทำงานรับเงินเดือนนะครับไม่ได้
เออเออ ครับ เออ อืม
ทุกเดือน
ประโยชน์อะไรเลยจากมาตรการใดๆทั้งหมดเลยที่รัฐบาลจัดมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องภาษีอันเนี้ยที่ผมมองนี้ก็เพราะว่า
อืม ครับ ใช่ อืม
คนที่ทำงานอยู่ไม่ใช่ไม่เดือดร้อนเดือดร้อนมากเลยนะครับ
อืม
มันก็ต้องมีการช่วยเหลือเขาไปเช่น
ครับ
เดิมเคยหักหน้าที่จ่ายแบบนี้แบบนี้ก็ลดลงเหลือครึ่งนึงแล้วก็ไปจ่ายอีกทีนึงตอนมีนาตอนมิถุนาไอ้อย่างเงี้ยผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็มิถุนาแล้วมันก้อนใหญ่ใช่ไหมให้ผ่อนอีกสามเดือนหกเดือนนะเพื่อจะได้ค่อยๆทยอยกันไปอะไรแบบเนี้ยนะครับอันนี้ก็คือช่วยคนที่อยู่ในระบบนะครับให้เขาช่วยหายใจหายคอแล้วต้องยอมรับอย่างนี้นะครับว่าเมื่อคนที่อยู่ในระบบมีเงินสดมากขึ้นเขาจะไปทำอะไรครับผมว่าไม่มีใครเก็บหรอกก็ไปจับจ่ายใช้สอยไอ้ตรงนี้ก็คือเอาคนที่อยู่ในระบบเนี่ยสักประมาณสิบกว่าล้านคนเนี่ยนะครับ
อา ครับ อืม ครับ เออ ใช่ อืม
เอามาได้รับเงินเดือนมาแล้วก็หักภาษีให้จ่ายเขาน้อยเขาเหลือเงินเขาก็เอาเงินไปจับจ่ายใช้สอยไปทำประโยชน์อย่างอื่นไปทำอะไรแบบเนี้ยก็ว่ากันไปมันก็จะได้ประโยชน์
ครับ ครับ เออ
อันที่สองคืออย่างที่บอกหักภาษีหักหน้าที่จ่ายหรือต่างๆเนี่ยนะครับการที่คุณจะ
ครับ อืม
มาบอกว่า จะเอาเต็มที่เอา
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ เอา สองเปอร์เซ็นต์ เอาอะไรก็ลดลงไปนะครับเพื่อให้เขาสามารถจะเก็บ
ครับ
เงินอะไรไปใช้ประโยชน์ได้
เออ
ให้เกิดประโยชน์นะหรือ แวต อย่างเงี้ยนะครับแวต
ครับ
แทนที่จะให้จ่ายเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็เหลือครึ่งหนึ่งได้ไหมนะและอีกครึ่งหนึ่งก็เหลือก็ผ่อนกันไปคือเจ็บเก็บเต็ม liability หมายถึงว่าสิทธิเนี่ยนะครับสมมุติว่า
อืม อา ครับ เออ ครับ เออ
ขายล้านหนึ่งมี ภาษีอยู่เจ็ดพันสมมติเนี่ยก็คือ
มีแวตเจ็ด
เจ็ดพัน
เออ
นั่นแหละแต่ เจ็ดพัน
ครับ
เนี่ยจ่าย ผ่อนจ่ายได้นะฮะครั้งละ
เออ
สามพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยอันเนี้ยผ่อนผ่อนปรนเขาจริงๆนะครับเพื่อให้เขาบรรเทาแล้วก็เอาเงินเนี่ยมาหมุนได้ยาวขึ้นอะไรขึ้นแบบนี้เป็นต้น
ครับ ครับ เออ ครับ เออ ครับ
จริงเรื่องภาษี
คือมันต้องมีนวัตกรรมหน่อย มีมีมีไอเดียใหม่
ครับ
ๆ ไม่ใช่เอาของเก่า
ครับ
ๆ ที่เคยใช้มาแล้ว
อืม
มา มา มาใช้กันซ้ำอยู่นั่นแหละ อะฮะ
และที่สำคัญคือไอ้ที่เอามาใช้ประจำเลยเนี่ยก็คือเรื่องของที่ไปปล่อยเงินกู้แล้วปล่อยไม่ได้ฮะ
ครับ ครับ เออ
<laughs> ไอ้เนี่ยผมคิดว่าเลิกได้แล้วอย่างที่บอก
ครับ เออ
นะครับแล้วก็เอาเอามารวมศูนย์กันอย่างที่พี่สุชัยเคยบอกแล้วก็เอามาชัดเลยว่าเงื่อนไขจะเป็นยังไงอีกอันนึงที่ผมอยากให้ทำมากๆเลยก็คือโครงการสินเชื่อสี่แสนล้านนะครับเงินกู้สี่แสนล้านเนี่ยที่ไปอยู่กับสภาพัฒน์เนี่ยผมคิดว่าวันนี้ต้องฟรีซโครงการไร้สาระให้หมดเลยนะ
ครับ อา ๆ ครับ ครับ ใช่
โครงการที่ที่ที่วันนี้ต้องถือเป็นโครงการ เป็นอีเวนต์สนุกสนุกแบบเนี้ยอย่างคนละครึ่งเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่มันไม่ถูกต้องเพราะคนที่เดือดร้อนไม่ได้ตังค์นะครับ
ใช่ อืม ครับ
คนวัยคนที่จับจ่ายใช้สอยนะครับเอาเอาคนละครึ่งไปใช้จริงคนมีตังค์ทั้งนั้นนะครับพี่
เออ ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนละครึ่งยุบแล้วเอามาจัดสรรให้กับคนที่เดือดร้อนจริงๆน่าจะได้ประโยชน์มากกว่า
อืม ครับ อาจารย์พูดถูกเลยอย่างเมื่อวานนี้ผม
ดีเห็นด้วย
ผมแอบเข้าไปดูใน ใน ใน ในมติที่ประชุมครม.นะ
ครับ
ไอ้โครงการฟื้นฟูเยียวยาเศรษฐกิจ สี่แสนล้านบาทเนี่ย โอ้โฮ เข้าครม.นะ ไอ้โครงการนั้นขอเลื่อน ขอลด ขอปรับโครงการ แสดงว่ามันมั่วกันมาตั้งแต่ต้น
ใช่ใช่ครับ
พอเอาเข้าจริงเนี่ยมันไปไม่ได้ไง
ไม่ได้ใช่ครับ
เออ เออ เลิกเถอะ เลิกเถอะ ครับ
เรื่องภาษี
ครับ
จริง
เรื่องภาษีผมเสนอเสนอ เอาตอนก่อนจบเนี่ยนะ
ครับ
อะฮะ
แล้วพี่บ๊วยพี่บ๊วยช่วย
ครับ
ผมเสนอผ่าหมากเลย
เออ
อืม
คือภาษี เงินได้บุคคล ธรรมดาเนี่ย
ครับ
ไม่ไม่ต้องเลื่อนเวลา
อืม
เออ
ยื่นสามสิบเอ็ดมีนาเหมือนเดิม
ใช่ ใช่
แล้วรัฐบาลเนี่ยต้องการภาษีใช่ไหม
เออ
คุณคุณเลื่อนไปเป็นมิถุนา
ครับ
คนที่ยื่นก่อน
ครับ
ตอนนี้ยื่นก่อนก็คือคนที่ได้คืนภาษี
อืม ใช่
แต่คนที่ต้องเสียภาษีเพิ่มเนี่ย
ใช่ ครับ
เขาไม่ยื่น
อืม
อืม
มีสองอย่างคือไปยื่นเอาวันสุดท้ายกับไม่ยื่นเลย
ครับ อะฮะ
หลบได้หลบเลย
ครับ
อันเนี้ยผมจะเสนอไอเดียผ่านรายการพี่บวยเนี่ย
เออ
ว่าคิดตรงข้ามไปเลย
ครับ
ทำยังไงให้คนมายื่นเร็วที่สุด
ครับใช่
ใครที่จะคืนเร็วมายื่นเร็ว
เออ ครับ
ใครที่จะจ่ายเพิ่มมายื่นเร็ว
ครับ อา
แต่ ให้ option หน่อยก็คือ
มีส่วนลดใช่ไหม เออ มี discount
ไม่ฮะให้สิทธิ์สำหรับคนมาจ่ายภาษีปีนี้
เออ ครับ
สมมุติว่าพี่บ๊วยไปยื่น
อืม
พรุ่งนี้
ครับ
ต้องจ่ายภาษีเพิ่มสามหมื่น
อา ครับ
ไม่ต้องผ่อนสามเดือน
เออ
คุณมีสิทธิ์กู้หกหมื่นจากออมสินหรือกรุงไทยไปเลย
โอ้โฮ เออนี่สิมันถึงนวัตกรรม
แล้วไปผ่อน
อะฮะ
ไปผ่อนต่อสองปีกับออมสิน
ครับ
แล้วคุณก็มาจ่ายภาษีเลยสามหมื่นคุณได้อีกสามหมื่นไม่หมุน
เออ เออ ครับ
คุณได้สิทธิ์เพราะคุณเป็นคนดี
อ๋อ ครับอืม
คุณเป็นคนดีคุณกล้ามาจ่ายภาษีคุณต้องกู้ได้
เออ ครับเออ
และอย่างเงี้ยไม่ต้องไปคิดเยอะ
ครับ
คนแบบนี้ไม่หนีแน่นอน
เออ อะฮะ
อ่ะอย่างเงี้ยจริงไหมฮะ
เออ ก็คือเออ
เออของพี่ของอาจารย์อารักษ์ผมเห็นด้วยเลยเฮ้ยตั้งแต่ปีนี้นะไอ้หักเงินเดือนหยุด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 
อืม
จ่ายเต็มเต็มไปก่อนจ่ายเต็มเต็มไปก่อน
ครับ เออ
แล้วไปเอาตอนแบบเนี้ย
ไม่ต้องหักภาษี เออ
สิ้นปี
อืม
ครับ
แล้วคุณต้องจ่ายเพิ่มเท่าไหร่อย่างผมอาจารย์
อืม
อืม
อารักษ์โดนห้าหมื่น
อะฮะ
อาจารย์อารักษ์กู้ไปแสนหนึ่งเลย
ครับ
เออ
ถ้าคุณมีศักยภาพจ่ายภาษีเพิ่มห้าหมื่นนะ
ครับ เออ
คุณกู้แสนหนึ่งสองปียังไงก็ไม่ชักดาบ
ครับ เออ
เอาดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ พอ
อะฮะ เออ
ไอ้อย่างนี้คนจะแห่มาจ่ายภาษีเลย
นี่สิ ครับ
รัฐบาลก็จะได้ภาษีก่อนไง
เออ ใช่
เพราะตอนนี้ผมเนี่ย
<chuckles> ใช่
ทำท่าว่าจะต้องจ่ายสักหมื่นห้าเนี่ย
ครับ
จ่ายมิถุนาดีกว่าเว้ย
<laughs> ใช่
ใช่ใช่ก็เป็นอย่างนั้นส่วนใหญ่
จริงไหมจารย์
เออ
ยิ่งขยายคนที่จะต้องจ่ายจ่ายเพิ่มอะครับอีฟ
อือฮึ เออ
แล้ว
ยิ้ม
ครับ
โทษนะรัฐบาลจะได้เงินอะไรไปหมุนล่ะตอนเนี้ย
เนี่ย
ครับ
นั่นเนี่ย คือมันก็ทำให้ฐานะเงินคงคลังเนี่ยมีปัญหาอีก ใช่ไหม
เออ
เออ
คุณก็แค่ให้สิทธิ์กับคนเนี่ยแล้วคุณก็จะพูดได้ว่าเพราะท่านเป็นคนดีเสียภาษีไง
เออ ใช่ ก็ต้องมีรางวัล มี favor กันอะฮะ
ถ้าพี่บ๊วยมีปัญญาจ่ายสามหมื่นเลยโอ้ยินดีเลย
ครับ ครับ อา
อ่ะแต่ถ้าไม่มีนะครับกู้หกหมื่นเลยครับ
ใช่ เออ ครับ เออ
ถ้ามีสิทธิ์นะครับ
ออมสินเติมทุนให้ เอาเงินไปจ่ายภาษีครึ่งหนึ่ง
อ่าแล้วดอกเบี้ยสองเปอร์เซ็นต์พอ
อะฮะ
ยืดยาวๆไปสองปีโอเคไหมครับ
ครับ
ครับ
เออ
ไอ้อย่างเงี้ยมันก็จูงใจให้คนมาจ่ายภาษี
โอ้โฮ ใช่ ๆ ๆ อะไรที่มันออกมาว้าว ๆ หน่อย มันไม่ใช่ออกมา อา ร้องยี้กันเป็นแถวเลย อะฮะ
คือคือผมไม่เข้าใจว่ายืดยืดเวลาไปแล้วรัฐบาลจะได้ได้เม็ดเงินภาษีเร็วขึ้นหรือว่ามันช้าลง
ช้าลงสิ
อืม
เออมันช้าลง
ช้าลงครับ
ใช่
วันนี้โจทย์คือต้องทำยังไง
Cash flow รัฐบาลก็สะดุด อือฮึ
ทำยังไงให้เร็วขึ้นใครยื่นก่อนใครยื่นก่อนกันไอ้สิ้นกุมภา
ครับ อืม ครับ
มีสิทธิ์กู้สามเท่า
อืม ครับ เออ ของภาระภาษี
ใครยื่นมีนา
เออ
กู้สองเท่า
อืม
ครับ เออ
ใครไม่ยื่น
เออ ครับ
หมดสิทธิ์แล้วถูกปรับสามเท่า
อืม <chuckles> ใช่ <chuckles> ใช่ เนี่ยมันต้องสร้างแรงจูงใจอย่างงี้ เออ ทำแคมเพนแบบนี้ เออ อะฮะ
เดี๋ยวเขาก็เกลียดเอา
อ้าว <laughs> เดี๋ยวผมเชื่อว่าอีก อีกไม่นานเดี๋ยวจะมี มีมาตรการแบบที่อาจารย์สุรชัยพูด คือเราพูดโจ๊ก
เดี๋ยวเขา
ๆ แบบเนี้ย แต่เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคน
เดี๋ยวเขาก็เกลียดเอา